สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักนะคะ ให้กับชาวลัคนาธาตุลมนะคะ เมถุนกุมตุล ที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างคะ แอดมินต้องขอโทษด้วยนะ ที่หายหน้าหายตาไปหลายเดือนก็ แอดมินก็ไป ปฏิบัติธรรม ฟังธรรมนะคะ นั่งสมาธิเพื่อที่จะ เสริมสร้างความรู้แล้วก็สติสมาธิของตัวเอง ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เวลาทำอะไรแล้วก็จะได้มีสติ ในการใช้ชีวิตด้วย เอาละค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะ ชาวธาตุลมที่ผ่านมาความรักของคุณ รู้สึกเหมือนกับว่าอดีตของคุณ คุณหันหลังให้ใครคนหนึ่งนะ มีคนเอาความรู้สึกดีๆ คุณจาก คุณจบนะคะ คุณแบกรับภาระ แล้วก็คุณรู้สึก เหงา แล้วก็ไม่กล้าตัดสินใจ กับเรื่องความรัก มีคนเข้ามา มีคนให้คุณเข้ามาดูใจ แต่บางทีคุณเหมือนจะจริงใจกับเขา แต่เขาไม่ให้ใจคุณ และปัจจุบันล่ะ ปัจจุบันดูเหมือนคุณมี เรื่อง การเงินการงานเข้ามา มีเรื่องวุ่นวาย เหมือนกับคุณไปโฟกัสเรื่องการเงินมากกว่านะคะ มากกว่าเรื่องความรักด้วยซ้ำไป มีความรักเข้ามาไม่ชัดเจนแหละ มีคนเข้ามาแล้วบางทีตัวเขาเหมือนกับ เป็นคนที่มีเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่ มีครอบครัวอยู่ มีอะไรบางอย่างอยู่ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ยังไม่ work นะคะ ยังไม่เหมือน ยังไม่กล้าที่จะ ตัดสินใจจริงๆ แต่บางคนที่ move on มาจากความรัก แย่ๆนะคะ ตอนนี้มีคน เอาสิ่งดีๆ เอาความรู้สึกดีๆมาให้คุณนะคะ เอามามอบให้ มีเขาเรียกว่า เหมือนเป็น สิ่งที่คุณก็ ชอบอยู่ เป็นสิ่งที่คุณก็ต้องการอยู่นะคะ แต่เหมือนกับคุณเคยมีประสบการณ์ตรงนั้นมา บางคนยังไม่มีใครเข้ามาก็จริง แต่ยังมีเรื่องราวของคนเก่า ที่เหมือนเป็นสัญญาที่อยู่ข้างในใจอะค่ะ ผุดออกมาเป็น ครั้งๆ ทำให้คุณนึกถึงเขา นึกถึงวันเวลา แล้วก็ทบทวนเรื่องราวเก่าๆ แต่มันก็เป็นแค่ความรู้สึกภายในนะ มันไม่ได้หมายความว่า คุณเองจะ อยากจะกลับไปหาคนเก่านะคะ แต่ว่ามันแค่มีความรู้สึกแวบๆเข้ามาทำให้คุณแบบ ได้หวนคิดถึงเขาประมาณนั้น ตัวคุณก็ รู้สึกว่าช่วงนี้ก็ทำงานหนักเหมือนกันเนาะ หาเงิน แบบเหมือนหมุนเงินเป็นเขาเรียกว่า เป็นมือเป็นปลาหมึกเลยอะค่ะ มีความรู้สึกที่ดีมีคนมีหยิบยื่นมีความฝัน อยากจะให้ตัวเองมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ มี ภาระที่จะต้องดูแลครอบครัวด้วยอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดที่คุณจะต้อง ดูแลตรงนี้ นะคะ แล้วก็ตัวคุณเองก็ต้องตัดสินใจที่ต้องเป็นเหมือนผู้นำครอบครัว หรือนำเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยคือคุณจะต้องตัดสินใจด้วยตัวคุณเองละไม่ถามใครละเพราะว่าบางทีอ่ะการที่เรามีที่ปรึกษามีอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ให้คำปรึกษาเราแต่มันยังไม่ตรงโจทย์เราอะ ตัวคุณเองนะคะคือบางครั้งอะ อยากจะปลีกวิเวกอยากจะสันโดษบางคนก็ ไปปฏิบัติธรรม ไปฟังธรรมนะคะ ไปฝึกตนฝึกฝนให้ตัวเองมี กำลังจิตกำลังใจในการใช้ชีวิต บางคนก็ศึกษาธรรมะไปเลยนะ ก็ถ้าใครไม่ ก็คือใครอ่ะอยากจะไปพักผ่อนจิตใจตัวเอง ก็ทำเหมือนแอดมินก็ได้ค่ะเปิด YouTube ฟังพุทธวจนะ ฟังเรื่องราวของพระพุทธเจ้าทำให้เรามีศรัทธามากขึ้นนะคะแล้วเราจะได้รับโอกาสดีๆจาก เขาเรียกว่าอะไรพลังบวกที่อยู่ข้างในของเรามันจะมีแรงดึงดูดอะค่ะถ้าเราเขาเรียกว่า ถ้าเราคิดอย่างไหนมันก็จะดึงดูดสิ่งนั้น เข้ามาหาเรานะคะคือธาตุเหมือนกันย่อมดึงดูดสิ่งที่เหมือนกัน คู่รักก็เหมือนกันค่ะเปรียบเสมือนแม่เหล็กนะถ้าคุณเป็นคนยังไงคุณมีนิสัยยังไงคุณก็จะดึงดูดคนแบบที่คุณชอบแบบที่คุณเป็นเข้ามาแล้วมันก็จะคุยกันรู้เรื่องนะคะแต่สำหรับใครที่ธาตุไม่เข้ากันจะคุยกันกี่ครั้งก็ฟังไม่รู้เรื่องเพราะอะไรเพราะทัศนคติ นะคะไม่ตรงกันมันก็เป็นแรงผลัก ทำให้ชีวิตคู่บางคนที่มีทัศนคติไม่ตรงกันน่ะ เหมือนในธรรมะที่เขาบอกว่าศีลเสมอกัน ก็จะอยู่ด้วยกันได้นะคะ ศีลไม่เสมอกัน บางครั้งความอดทนนะคะแล้วก็ความพยายาม ก็ทำให้ดึงดูดตรงนั้นของกันและกันไปเช่นกันนะคะ บางคนบอกว่าเป็นกรรมเก่าที่เราต้องมาเจอกันไม่จริงนะคะ กรรมเก่านี่หมายถึงการกระทำใน กรรมเก่าก็คือร่างกายของเราอะค่ะ อดีตก่อนๆนั้นมา เราเคยกระทำกรรมอะไรไว้มันก็จะเกิดมาเป็นกายของเรานี่ ส่วนกรรมใหม่คืออะไร กรรมเก่าก็คือการที่เรากับใครสักคนนึงได้มาเจอกันตรงนั้นคือกรรมเก่าที่ได้มาเจอกัน ส่วนกรรมใหม่ถ้าเกิดว่าคุณเจอกับเขาแล้วแล้วคุณไม่ได้ติดต่อหรือว่าเดินผ่านกันไป มันก็ไม่มีกรรมใหม่เกิดขึ้นมานะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กรรมเก่าผลักให้คุณสองคนมาเจอกัน แล้วคุณมีปฏิสัมพันธ์กันเช่น มองหน้ากันแล้วชอบมองหน้ากันแล้วไม่ชอบ อันนั้นกรรมใหม่เกิดขึ้นแล้วค่ะ ถ้ามองหน้ากันแล้วชอบมันจะมีการติดต่อสื่อสารแลกเบอร์โทรแลกไลน์กันนะคะเนี่ยเขาเรียกว่ากรรมใหม่ ทุกวันนี้นะคะเราสร้างกรรมใหม่กันอยู่ทุกวัน กรรมดีก็ทำค่ะกรรมไม่ดีก็ทำดังนั้นกรรมดีกรรมชั่วของเราอ่ะมันจึงเสมอตัวดีดีดีบ้างชั่วบ้าง นะคะชีวิตเราก็เลยเป็นแบบนั้นก็คือดีบ้างชั่วบ้างเหมือนกัน ถ้าใครอยากใช้ชีวิตดีก็ทำกรรมดีเยอะๆกรรมดีทำยังไงล่ะ เอาง่ายๆเลยค่ะแค่ศีล5ข้อเนี่ย คุณปฏิบัติให้ได้เกิน3ข้อก็ถือว่า เป็นกรรมดีแล้วนะคะเอาล่ะเรามาคุยกันต่อกับชาวธาตุลมชาวธาตุลมตอนนี้นะ สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจ สิ่งที่คุณกระทำอยู่ในใจตอนนี้ก็คือความสุขการเป็นครอบครัวการอยากจะมีครอบครัว การอยากจะให้ใครสักคนมาดูแล หรือคุณกำลังได้ดูแลใครสักคนอยู่ ก็ขอให้คุณทำให้มันดีนะคะอย่าให้ตัวเองต้อง มาเขาเรียกว่าอะไรมาฝืนใจกับสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบถ้าคุณไม่ชอบเขาคุณก็ปฏิเสธเขาไปแต่ถ้าคุณชอบคุณก็บอกเขาไปดูซิว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงถ้าเขายัง เห็นว่า คุณยังนิ่งๆเงียบๆไม่สนใจเขาหรือไม่มีปฏิกิริยาอะไรอ่ะบางทีเขาเองก็เดาใจคุณไม่ถูกเหมือนกัน อีโก้ถ้ามีก็ลดลงมาบ้างนะคะถ้าอยากมีคู่ก็คือลดอีโก้ลดความเป็นเขาเรียกว่าเจ้าเผด็จการลงบ้าง คุณอาจจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงคอยติดคอยตามคู่ของคุณ บางทีก็ต้องลดลงมาบ้างค่ะ ทุกคนมีชีวิตของตัวเองที่ต้องไปใช้นะคะ การปล่อยวางเรื่องคนรักให้อยู่ในแบบกลางๆอ่ะมันจะพอดีกับความเป็นคู่มากเลยค่ะ แต่ถ้าคุณไปติด เขาเรียกว่าไปติดไปตามมากเกินไป หรือบางคนน่ะปล่อยวางคนรักมากเกินไป ก็จะทำให้ดูเหินห่างกันได้นะ มาเดี๋ยวเรามาดู ไพ่ขยาย ขอไพ่ขยายให้คุณนะ3ใบ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าอะไร ว้าว ไพ่บอกว่า The Strength ใจดีสู้เสือหน่อยนะ มีคนเอาความรู้สึกดีๆ คนคนนั้นเขาเป็นเหมือน Wheel of Fortune อะ เป็นคนใหม่ๆ เป็นคนที่นำความรู้สึก อบอุ่นมาให้คุณนะคะ ขอให้คุณค่อยๆประคับประคองกันไว้ เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วคุณจะสมหวังนะคะ เอาละค่ะ ยังไงแล้วนะคะ ก็ขอให้ชาวธาตุลมโชคดีในเรื่องความรักนะคะ สิ่งไหนที่ทำให้คุณไม่สบายใจ สิ่งไหนที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ คุณก็ ปล่อยวางมันไปบ้าง เพราะว่า ความทุกข์มันไม่ได้อยู่กับเรานาน ถ้าเราตัดความทุกข์ไปให้เร็วเท่าไหร่ ความสุขของเราก็จะกลับมาเร็วเท่านั้น เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุลม ขอให้ชาวธาตุลมโชคดีมีความสุขด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ